อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ ฮัลโหล เย้ สวัสดีทุกคน ตรงเวลานัดหมาย สวัสดีครับ กระตุกไหมภาพกระตุกไหมอ่ะ โอ้โหร้องแต่ 2 ทุ่มแล้วนะสุดยอด ภาพกระตุกไหมเอ่ย ฮัลโหล โอเคไม่กระตุก ใช่ผมว่าจะไปตัดผมอยู่ หาเวลาก่อน โอเค หยุดยาวกลับบ้านเปล่าไม่ได้กลับครับผม ไม่ได้กลับนะปิ๊งนะ จ้า คนที่ไม่นกก็ยินดีด้วยนะครับ โอเค คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ กิ๊ก พี่โบเรียกชื่อกิ๊กหน่อยกิ๊ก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  หลายกิ๊กแล้วเนี่ย อ้ายมาเชียงใหม่เมื่อไหร่นี่ ยังไม่รู้เลยครับน่าจะเดือนหน้าแล้วครับ อ๋อ อ๋อ <laughs> เพลง Apple เหรอ <laughs> ไม่เอาเพลงฝรั่งแล้วนะเพลง Apple นะคิดไม่ออกยาก สระเอิ้นเลยอะยากจัง อ๋อสระผมมาทำไมรู้ จริงๆผมก็สระเช้าเย็นอยู่แล้วนะผมอะ อวยพรน้องปิ่นแล้วครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลยังอยู่ไหมทุกคน หายค้างแล้วยัง หายค้างแล้วยัง ไม่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ ค้าง ค้างเหรอเนี่ย แอน หายค้างแล้วยังครับ เย้ อ้าวยังค้างอยู่เหรอ หายแล้วโอเคโอเคมีคนตอบว่าหายแล้วนะครับ โอเคเบค ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ คิดถึงบอนอเหรอ บอนออยู่เชียงใหม่ครับ ตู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  คิดถึงจอบอ <laughs> มีคนบอกว่าคิดถึงเพลงฝรั่งนะครับ จะเม้นจนกว่าจะอ่านแล้วพี่กิฟต์ ไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนน้ำหนักเท่าเดิมครับ ถ้าดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆน้องมีเสน่ห์นักหลายจะน่าฮักไปไหนอายตึงเคยได้แอบอิง <laughs> ปอนอกลับไปเรียนเชียงใหม่แล้ว หน้าบวมเหรอไม่บวม เท่าเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับผม โอ้ย สวัสดีครับจัมโบ้สวัสดีครับ พี่โบ้หน้าใสจังเหรอไม่ใสนะ น่ารักยัง <laughs> พรุ่งนี้มีงานเปล่าพรุ่งนี้ไม่มีงานครับแต่ว่าตอนเย็นมีเรียน acting ครับผม ตืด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 มีความดีเลย์มากเลยเนาะ JB นอนตอนไหนเอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักก็นอนแล้วครับวันนี้กะจะนอนเช้าๆหน่อย โอ้มีคนอ้วกมาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ <laughs> ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้โกนแล้ว หนวด โอ้โห มีคนฝันว่าได้หอมแก้มจัมโบ้ด้วยเหรอ <laughs> ไปทำบุญที่ไหนมาทำบุญหลายที่เลยครับวันนี้3 ที่เลยมั้ง จำชื่อวัดไม่ได้อ่ะ พี่จัมโบ้เห็นเม้นผมเปล่าเห็นเพิ่งเห็นเนี่ยครับ เย็นเรียนกี่โมง เรียนทุ่มหนึ่งครับแต่ไม่ได้เรียนที่ตึกนะ มีของขวัญให้น้องปิ่นหรือยังมีครับมะกอกไงนี่มะกอก เธอควรพูดเยอะๆ <laughs> พูดเยอะๆเหรอเยอะๆเยอะๆ อ๋อเพลงของ Jetset'er เหรอครับ มันร้องได้ไม่หมดทุกเพลงครับเพราะว่า มันร้องได้บางเพลงเพราะว่ามัน ติดลิขสิทธิ์นะครับเพลงของ Jetset'er นะครับ ปล่อยโคโยตี้ไม่ใช่ปล่อยโคเฉยๆ ไปให้อาหาร วัวควายมา <laughs> บ้านผมเรียกมะกอกนี่งี้งี้มะเงกก็ได้แต่บ้านผมเรียกมะกอก วัดมะกอกเอ้ยมะเงกเอ้ย เออถูกแล้วมั้ง มะเงกมั้งเออใช่แล้วน่าจะมะเงก ไปสี่โพธิ์ดำอีกนะชอบโอ้โหก็แล้วแต่ว่าเขาจะชวนหรือเปล่านะครับ โบมานครกี่คน พี่พีนน้องปิ่นพี่บิ๊กแล้วก็ผมครับนครศรี มี ตั้งแต่วันที่28เลยมั้งครับผมจำไม่ผิด อวยพรวันเกิดหน่อยขอให้มีความสุขมากๆนะครับ มีความเบอร์หน่อยๆอ๋อเหรอ มะเงกถูกแล้วมะกอกต้องดีด มะเงกแหละ <laughs> มะเงกมะเงกคือมะกอกบ้านเรา อ่านเม้นนี้หน่อยอ่านแล้วครับผม พี่จัมโบ้ เซฮายหน่อยเซฮายครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบแล้วกันนะครับผม ทีมโบเน็ตก็มา ทำไมไม่ได้ไลฟ์นานเลยอ๋อไม่ค่อยมีเวลาครับ ร้องคนละ4เพลงเลยเหรอใช่แต่ว่าไปคนละวันกันนะครับ ไม่ได้ไปวันเดียวกัน ที่นครศรีนะครับ ค่าเม้นหมดเลยงอนแล้วเชอะ <laughs> ผมเพิ่งเห็นเนี่ยเม้นแรกจริงๆนะ <laughs> อยากเห็นจัมโบ้มัดจุกเหรอ <laughs> ไม่ดีมั้ง คนอาจจะมองไม่เห็นหน้าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าแสงสว่างจากหน้าผาก เม้นหนูไปขึ้นเหรอนี่ไงขึ้นแล้วครับ เอานาฬิกาไหมจะได้มีเวลาโอเค รักโบนะโอเคขอบคุณครับ คิดถึงบอนออ้าวไม่คิดถึงจอบอเหรอ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน ผมมีงานวันที่31ที่นครศรีธรรมราช ใช่แล้วนครศรีธรรมราชครับ ไปเจอกันได้นะ ตอบเม้นเราหน่อยไม่อยากนกเอาไม่นกแล้วครับ คุณแม่ลูกสาม ผมยาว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 อ้อ โบปิ่นก็มา โอเคครับจะตามเชียร์นครศรีเจอกันครับผม สบายดีไหมก็เรื่อยๆครับสบายดี ฮะยักคิ้วหน่อย ยักคิ้ว ไป28หรือ31ไปวันที่31ครับแต่ว่างานอ่ะมีตั้งแต่วันที่28แล้วมีศิลปินไปทุกวันเลย28 29 30 31ครับผมแล้วผมไปวันที่31ครับ ไกลจังไกลอยู่ ฉากเปลี่ยนไหมเพลงกระทันหันใครคิดสคริปต์อะ เพลงกระทันหันอ๋อมีคนช่วยคิดสคริปต์อยู่ครับผม ทำกับข้าวอะไรเป็นบ้างจะวอหิวแล้วเนี่ย ทำเป็นหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะกินได้หรือเปล่า <laughs> มีเสื้อกี่ตัวแล้วซื้อใหม่บ้างยังอ๋อ มีเสื้อหลายตัวแล้วครับผม โอ้มีคนนกบกนกมารัวๆเลยว่ะมุกสติด ไม่เห็นคิ้วอ่ะ ตัก โอเค พี่โบผมสองสี อันนี้เป็นไฮไลท์ครับแต่ว่าสีมันหลุดแล้ว ก็จะไปตัดแล้วก็ทำสีใหม่อยู่ <laughs> ไอแหม่มพูดมากก็มานะ เข้าตึกวันไหนบ้าง อาทิตย์นี้คงยังไม่ได้เข้ามั้งครับถ้าสมมติไม่มีถ้ามันไม่มีอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพลงกระทันหัน เพลงกระทันหันขึ้นไงนะ อ๋อ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ ถ้าพี่อ่านจะดีมากเลยอ่านแล้ว